สบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับทุกส่องบัดธรรมนาเก่าทุกคนในสบายดียามเศร้าทุกคนมื้อนี้กยน,นอนหัวน,น่ะดอนเมื่อคืนคนเลยเมาหนักเมื่อคืนนี้ก็าเบาไก่น,น,นคนะคำคำมาแบบมันเวียงกบบนีแต่ผู้สาวงามทุกคนเลยส่วนเบาไก่มากเบาอยา,ากมาหยุดคนหน้จานอยอยจังหน่อยจังหน่อยอยู่จังหน่อยแล้วจังหน่อยแล้จังหน่อยอีกจนจะแก้งทุกคนเลยอ่ะ เอามาแลกก็ฝากก็ไล่าก็แซ่ก็กติดตามเพื่อนกันใหญ่ชอบมาทำเนเด้อทุกคนเลยตูต่เพื่อนกันอยู่นี่แหละเพ<อ>ื่อนกันเลนอนนํากันเมื่อคืนนี่กะไปจอบเบอง์พัชาอยู่กันมันนี่จะนอยค่อยไปจะนอยไปอีกคนนีะเฮ่เขยได้มาเนาะเอนอเฮ่เขยได้มาเนี่ยกระเต็กแล้วมันนี่นะอันนกลางคืนนี่วันไปเห็น,เหนหุ่งคักงเว้นเห็นคักบันนี่นะขึ้นแล้วครับเออเบ่งกลเพื่อนนอนนอนนอนหมดแล่งทน้ไปใช มุ่งมึ่งทถอะก่อดอ่ด้วจะเป็นคนแนวนี้อยู่กับนี่มาพานคนนี่นอนเฝ้าตตอไฟกันหนาวอากาศเนี่ยมันเศร้าทุนไอ้เจ้านอย,ยังค่อยออกเดินทางไปเื่อหละหาทางทีมงานกับสาวๆเรื่อและเพื่อกระล่มงัวอ,อีกตัวหนึ่งทุนนี่ไปเขาจะไปหาเบิรงทางจะเบากอนเนาะ ออไปเย да ี <n Luis> ่ยมยามพ่อพ่นเจ็มบ่อวานท่านพ่อได้มาหาพ่อเด้วานนี่ทางเจ้าบ่าวนี่ยพ่อเป็นจัดสองงานพ่อเลยงานทางเจ้าบ่าวแล้วกันงานเจ้าสาวเนี่ยมาทางนี้สะก่อนมาเบิ่งทางนี้กสิพาทุกคนมาเบิ่งทางนั้นเจ้าสาวเจ้าบ่าว่จุนหันได้เจได้เด้สูงไปเอาเดินทางไปทางันเงอนเจ้าสาวเพื่อระบายนี่นะมาเบิ่งแล้ว บูมีอย่างไอ้ทุกคนได้เบิ่งทุกคนเลยแต่ส่วนหลายเด็ดที่มีแนวให้เบิ่งในกับพ่นแหละทางจะสาวพุ่นแหละก่อนวันี้เละาะเหมือนกับบ่อไก่สองมือละั้งมือเบิ่มือเบิบ่บบคืนมาเดินทางวันนี้เลาะพุ่นแล้วก็เลาะพี่เลยตอนนี้เดินทางหอดทุกคนเลย บรรดาเคยๆเพื่อนลังเฮ็ดตุูเฮ็ดตุูตอนหับปั่นจะเบามาก็จะไปนั่งเหตุูมัละมือเขานั่งแงงอยู่นี่เดี๋ยวนี้เหรอโอ้หัวนี้นั่งเป็นเคยเป็นเคยเป็นเคยป้ะโอ้ยยินได้เพื่อนลายๆในนด้เหล่าข่าวนั่นเออเจ้าพ่อและตุกนึงเขาให้กินเบิดบาทเดียวได้ ท่าน้องเพืร์นจะเบาคุณโอ้บ่เด้อ่ะมันเป็นเป็นเปลนมันเป็นเหลาเด้เหลาเขาหม้อไฟเคยเด้เฝ้าตูบมีเหลาแก้วหนึ่งเด้อแนวมันให้กินเบิดจังเลยลูกออกเออหลายคนใครแน่หน่อยคนในปลาโตเดี๋ยวตุกน้ำดื่มน้อยใครตุกน้ำดื่มใหญ่พู้หงายเลย ยูเห <Like, S 1> ็ดกินยามือเศร้าคนเลยตอนเศร้าตอนหับแห่เคยมาอะไรมึงเดินทางกันเฮ็ดมืออ่อนเอาเห็ดเรียบบาทนี่เบิดคืนเนาะพดอดยนยมน แต่ได well. ้ม <laughs> <at> ืออ่อนฮอนดดอนนี่แหละยินกินแต่ละคืนกันเบิดคืนเนาะมืออ่อนมืออ่อนฮอนดดอนเฮ็ดเวียกเลยคูซ่าเขาอยากมาทำขอญาติข่อยูเห็นมาใกล้เลยข้าวมาใกล้อ่อนพอดเลยจนรุดมาเด้อเบิร์เบิร์เขาหงุดหงิดดังละคนน่ะกำลังสาวยำอยู่อ่ะคนอ้อมข้างเลยอ้อมไปเลย น้อยคิบ่เขาหุ่มเบิ่งอย่างเลใช่เอาผู้ชายน้อยเมื่อวานขึ้นในมิจฉาผ้ายใช่ไหมเจดเอาผู้ชายน้อยมื่อม่นะเ็ดเซตใ่หอนนี่มายอดเลยเีกระทะเล็ก้ะเมนเีกระทะน้ำโอ้แนนอเนาะได้ยั่วนย่งมัดุ่เนาะมาแล้วมาแล้วกินยำกินยำนี่ หัวระดอดมนมีหัวระดอนยู่ใกล้สบายนะเพิ่นหาไม่กินเนาะมาได้บ่ไกลเอ้ยเบิร์ดอะไรไรย้ำย้ำไก่อะไรคนพอเดี๋ยวน,นี้เคยกําลังย่อพวกเขาพนักให้เท่าแก่เพิ่นกินละเนะวียเคยกันสิประมาณนี้ทุกคนเลยถ่าย่อพวกเขาพนักให้เท่าแก่เพิ่นกินละกันไปใส่ก็ไปได้แล้วบันนี้นะ ละโตละโตรถไก่ก mm. yeah. ันเนาะมีเหล่าไห้ไก่โตแล่ว่าไก่นี่ลายโตอยู so wow ่บงหมดเลยเคยเกียมยอพระเขาแล้วเคยนะ có làm làm noi làm nhảy đấy còn đây nắng hèn gần bảo hết cái đấy bên cưới bảo hết cả ngoài khơi giơ hết cái cây nhẹ đấy ha <laughs> แว่าจะคอยกินหลายไอ้นี่หาวนาแล้เห็นกระเต็กหมหัวนาแล้วพากินหลายด้วยเทมก็บอกยำอีกแล้วมานาดอน kiêm thui kiêm thui à thôi nhảy luôn đấy hào <coughs> à ah, luôn đấy nữa tuần sau. อือแบบนั้นพี่อ่ะคน้านมักของบีบบ้าอือมันได้บีบสดๆได้คนาดอดมาเฝาแต่เศร้าไอ้หูบอกรงใจเอาผู้สาย normal อยู่แกงนี้คืนมีเห็ดแม่แม่แม่ปอกไกจะมาเึนเหยเฝาจนเขาจะปิดงานเมื่อคืนนี่กะนี่พอแล้วพอแล้วบอเผ็ดหออแล้วด้วเจ้าเด้อ เ้าให้แต well. ่คอยได้ยห็นไรนี่นโหขอบอภัยเดือน่ะแล้วก็กระถือทดสอบอ่ะจะได้ยังเป็นคนเนี้นี ไอ้แฮ่เคยแม่หลังเลยนี่โอ้อันใหญ่สับเนาะโอ้เกียมทางไปหาเสื้อควายไมาตีเฮาแบบนี้เฮาลัดก่อนได้เฮาใดไปไปคาไปลัดก่อนไปเอาเอาทั้งหนาเอาหนัาหัวมันนั่นะ สามด้านสี่ด้านแบบนี้ไอ้คูณฟ้ากับไป ก็ถือว่าสําเร็จแล้ววิธีเป็นทีปร้อยทุกคนเลยยังเหลือแตนสมมาเข่าสมมาแกสมมาญาติพี่น้องทุกคนเลยเห็นผู้ใดอยู่ใกล้กะได้ผู้ใดนัเน่กะได้ชนะอันนะั้นก็ได้หมอนสมมาเข่าแกทุกคนเลยนะเมิอเท้าก็จะได้พาคเดินทางกลับทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้กะจะได้จบเพล่นนี่ผมขอจัดเบอร์สุขุทกคนถูกเกียรติสังเกตกานาคลิปหน้าเจอไหมทุกคนเลยอธิบายสบายดี